ไปมาเกือบชั่วโมงหนึ่งครับพี่น้อง ความเลิกมัน
เดี๋ยวก็มาถ่ายรูปนี่นำ
ดีครับ ความเลิกครับ ผมว่าถือว่าสุดแล้วครับ ไปต่อบ่ไหว เราคงต้องเอาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวเอาให้พี่น้องเบิ่ง
มือกับยาวบ่ยาว เดี๋ยวนี้เหี่ยน
มันเหนียงมัน มันหืบ ต้อง เออ พี่น้อง โอ้ ไม่ไหวแล้วครับ แซะๆ เอาไปเลย ต้อง มาคู่กันกับต้นเก่า ต้นเดียวแกงหนึ่งนะครับเนี่ย หัวเดียว แกงใส่หมูแซ่บบ่วะ แล้ว นี่ต้นมันครับ ต้นมันนี่แหละครับ หัวมันสิ เบิ่งหัวเก่า หัวเดียว หัวเดียวอันเดียว เพราะว่า
หัวเดียว เดียวหักแกะออกเลย วัน กำลังหันหัวงามงาม หักจ้อย ที่ไหนเนี่ย ว่าจะไม่สุดเลยงามอีก
อยู่ลึกปานใดก็หากินกูนั่นสิ โอ้โห นี่อันเก่าครับ
เอา มันมาขึ้น
เฮ้ย นี่หัวได้แล้ว นี่หัวเก่าของปีที่แล้วครับ มันหมดอายุขัย
เลิก เลิกหัวเก่าก็ได้
บ่ อย่าฟ้าวหัก ลองลกๆ ขึ้นมา มันขึ้นบ่
หัวเลิกมัน หัวเก่ามัน
โอ้ หัวเก่า 3 ปี นี่ปี 1 ปี 2 นี่ปีที่ 3 ปีที่ 4 ครับ มันตัวนี้ 4 ปีแล้วครับพี่น้อง เอาปีละหัว
กำลังหักฮอดหัวใหญ่
หักซ้ำ
เราหักออกคืบนึงแล้วนี่ โอ้ยมันจกมาถึงวันเลย เอาดินขึ้นมาได้ บ่ได้ยาวบ่ จับค้อนไว้ครึ่ง ศอกขึ้นอยู่ดิ โอ้ยมันเจ็บ
โอ้สุดแขนพี่น้อง เบิ่งดูครับพี่น้องหัวมัน นี่ครับหัว ถ้าผมขุดต่อไปนี่ก็ดีได้เป็นวาหมดเลยครับเนี่ย ขุดตอนเลยเป็นวาเลยครับแต่ว่า
ยังไม่ถึงอ่ะ
เสียมบ่ถึงเหลืออยู่ประมาณครึ่งหนึ่งครับ เบิ่งเทียบเบิ่งเสียมเด้อ เทียบมาเบิ่ง เทียบเบิ่งกับหัวมันเด็กมัน ความยาวของหัวมันที่ขุดได้ตอนนี้ นี่ครับ หัวมันยาวที่แล้วครับขุดสุดเสียมก็ได้สุดเสียมครับหัวความยาวมัน แต่ว่าต้องสูงลงจังหน่อยนะ เดี๋ยวเสียดาย มันเข้าจั่วเลย
ข้างล่างมันเป็นแต่ขาวเนาะ
ผมมีความพยายามไปนั้น โอ้ย
เดี๋ยวไปเบิ่งหลุมนั่นก่อน ให้เขางัดขึ้นมาเด้อ เสาะไปอีกก่อน หลุมนี้ก็เห็นแต่ดาก
มันจกบ่ถึงเนาะ
เฮ็ดหยัง <laughs>
อ๋อ
เอ้า
พอแล้วครับพอต้มแล้วคืนนี้พอแล้ว
จกบ่ถึง เพี่ย อันจับทิ้งหลายแล้ว
ใส่ฟาดลึกกว่าอันนั้นอีก
จับทิ้งนั่นดิหัวมันทันได้เบิดอันนี้ก็จับทิ้งสองสามแล้ว
อันนี้ได้มาประมาณศอกหนึ่ง สับทิ้งอีกศอกหนึ่ง
เออ
หักขาอีกศอกหนึ่ง
เลิกปวดเว้ย นี่ดินอ่อนดินอ่อนดึงขึ้นเลย อันนี้ดินอ่อนเนาะ ดินแข็งแล้ว มันเป็นผงเนี่ย ตัดดินบ่ได้หาก็
นั่นก๊อกแล้ว
อุ้ยหักมัน
เนี่ย
เบิ่งเบิ่ง
เออ
หาคิดกัน
แล้ว
อันนี้วันนี้
เป็นมาเอาภาษา
เอามันเอาหัวก็แม่มา
ได้แค่นี้เลย โอ้เสียดายเนาะ ขาวๆนี่เบิ่ง
เอาบ่ถึงมันเลิกโพด จกบ่ได้
ซ้ำนี่เดียว
เบิ่งเบิ่ง
ข้างอีกศอกหนึ่งผลเอาคืบหนึ่ง
หลุมบุญกะหักแล้ว เออ ไปยากแต่เนาะ ตรงนี้
หามันเทียนหน่อย
เราต้องขุดหน้าฝน
หามันเทียนก่อน
มันเทียนโคตรง่ายบ่อย
กดถ่ายไป
กดถ่ายได้ถ่ายตลอด
ไปครับหัวนี่ครับ โอ้ย เนี่ยหัก โอ้ อ๋อ พี่น้อง
มันกำลังขาวๆ เลยหัก
กำลังขาวเลยครับพี่น้อง เออ หัวนี่คักอีหลีวะ ไม้แตกครับพี่น้อง เอ้ย ไม้แตกครับ ไม้แตก ขาวๆ เอ้ย เบิ่งหัว
เอาบ่ถึกมัน
ครับโคตรสูงโพด
เจ็ด แต่เสียดายแต่ทั้งอันหักนะ
สนใจติดต่อได้โลละ 500 ขุดให้ โล 500 พี่น้อง มันหนึ่งปีหนึ่งกินทีเดียว มันหืบ
เขียนเลย
เขาเรียกมันหืบ เอา เหลืออีกเดียวไงเบิ่ง นี่ก็ต้มแล้วครับ ขุดหลุมเดียวพอรู้เรื่อง
มันเทียนมาเลย มันอยู่บ่ต้มมัน โอ้ย เคี้ยนั่นแล้ว ตีเคี้ยลงหลุมเดียวนี่ ตุ่มเลยเด้อ ตาล เคี้ยนี่ก็ตาลเลย
ลงไปต่ออีกได้เลยครับ แต่ก็เริ่มแหลมแล้ว
นี่ล่ะหม่องมันสิแซ่บ
นี่ เหลืออยู่ประมาณนี้ครับ ผมคิดว่า นี่ แม่นบ่ เออ อีหลี นี่ เริ่มแหลมแล้วครับพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณ เนี่ย เหลือขวา แล้วก็มาสู่ อ๋อ ผมไปขุดปีต่อไป แต่ปีต่อไปขุดง่าย ขุดแล้วปีหน้าเขาก็ต้องฝังไว้ขึ้นด้วยครับพี่น้อง บ่ฝังปีหน้าบ่ได้กินเด้ ตาย ปีหน้ามันขุดเอานี่ง่าย เพราะว่ามันเปิดร่องไว้แล้ว เปิดทางไว้แล้วนะ เอาง่ายๆ ครับ ปีนี้มันเปิดทางไว้แล้ว ปีหน้าง่าย เออ คลิปนี้เรียบร้อย จบด้วยสองหัวต้มหนึ่งครับผม เอาแค่นี้แหละครับ เอาพอกิน ถ้าสนใจก็หัวโล 500 มาขุดให้ ไปพี่น้อง บ๊ายบาย